بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ในครั้งที่แล้วเราพูดถึงประเภทของนาจิสซึ่งมีทั้งหมด3นาจิสเราพูดถึงแล้ว2นาจิส ประเภทของสัตว์ที่ไม่ถูกพิจารณาว่าเป็นนาจิสชนิดแรกก็คือพวกซากปลาและตั๊กแตนนะก็ว่าเพราะว่ามันเป็นนาจิส2ก็คือสัตว์ที่ตายเองโดยที่สัตว์นั้นเนี่ย ไม่ได้มีเลือดมากซึ่งสัตว์พวกนี้อย่างเช่นมดผึ้งแมลงต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นนาจิสตามหลักการศาสนาชนิดที่3ก็คือกระดูกเขาเล็บขนของสัตว์ขนนกและทุกสิ่งที่อยู่ในประเภทเดียวกันกับสิ่งที่กล่าวไปถือว่าสะอาดตามหลักการศาสนาทั้งสิ้นเพราะไม่มีหลักฐานทางศาสนามาชี้ชัดถึงการเป็นนาจิสในตัวของมันแต่อย่างใดและพื้นฐานเดิมของสิ่งต่างๆจะถือว่าสะอาดตราบใดที่ปราศจากหลักฐานชี้ชัดว่ามันสกปรกท่านอิหม่ามบุคอรีได้รายงานคำพูดของท่านอัซซุฮรีรอฮิมะฮุลลอฮ์แบบมุอัลลักว่ามานำเสนอได้ความว่า وقال الزهري في عظام الموتى نحو الفيل وغيره أدركت ناسا من سلف العلماء يمتشطون بها ويدهنون فيها لا يرون به بأسا และท่าน อัซซุฮรีได้กล่าวไว้เกี่ยวกับกระดูกของสัตว์ที่ตายเองเช่นกระดูกของช้างและสัตว์อื่นๆที่กินไม่ได้ตามหลักการศาสนาว่าข้าได้พบกับผู้คนมากมายหลายท่านซึ่งเป็นนักบรรดานักวิชาการอิสลามรุ่นแรกที่ล่วงลับไปแล้วโดยที่เขาได้นำเอากระดูกของสัตว์เหล่านี้มาทำเป็นหวีพร้อมใช้สอยมันและเอาน้ำมันทาผมไปเก็บไว้ในภาชนะที่ทำมาจากกระดูกของมันและพวกเขาก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาแต่อย่างใด ท่านฮัมมาได้กล่าวว่าลาบะซะบิรีชินไมตะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดในเรื่องของขนจากสัตว์ที่ตายเองคือขนของสัตว์จำพวกสัตว์ปีกผู้แปล หนังของสัตว์ที่ตายไปโดยไม่ผ่านการเชือดตามหลักการศาสนาหนังของสัตว์ที่ตายเองถือว่าเป็นสิ่งที่นาญิสโดยอาศัยหลักฐานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าความว่าเมื่อหนังของสัตว์ที่ตายเองได้ถูกฟอกแล้วเช่นนั้นแล้วมันก็กลายเป็นที่สะอาดก็หมายความว่าหะดีษบทนี้เป็นหลักฐานชี้ว่าหนังของสัตว์ที่ตายเองโดยไม่ผ่านการเชือดตามหลักการศาสนาถือว่ามันเป็นสิ่งสกปรกซึ่งถ้าจะใช้มันก็ต้องฟอกให้สะอาดเสียก่อนสรุปประเภทที่3ก็คือว่ากระดูกเขาเล็บขนของสัตว์ขนนกและทุกสิ่งที่อยู่ในประเภทเดียวกันของสัตว์เนี่ยถือว่ามันสะอาดตามหลักการศาสนานะครับตามหลักการศาสนาแต่ในเรื่องของหนังสัตว์นะครับหนังสัตว์ที่ตายเองโดยไม่ได้ถูกเชือดเหล่านี้นะครับถือว่ามันเป็นนาญิสการที่จะใช้มันได้ก็ต้องฟอกก่อนการฟอกหนังสัตว์จะทำให้มันกลายเป็นสิ่งสะอาดทุกกรณีหรือไม่ได้มีการขัดแย้งเกิดขึ้นในหมู่บรรดานักวิชาการอิสลามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการนำหนังสัตว์ของสัตว์ที่ตายไป โดยไม่ผ่านการเชือดตามหลักการศาสนามาฟอกกล่าวคือนักวิชาการได้มีการขัดแย้งว่าหนังสัตว์ที่สามารถนำไปฟอกให้มันกลายเป็นสิ่งสะอาดนั้นหมายถึงหนังของสัตว์ทุกชนิดหรือจำกัดเฉพาะหนังของสัตว์บางชนิดเท่านั้นตรงนี้ผู้เขียนขอคัดลอกมาเพียงนำเสนอเพียงแค่3ทัศนะดังนี้ท่านดาวุดอันซอรีบรรดานักวิชาการจากมัซฮับอันซอรีและทัศนะที่ถูกรายงานมาจากท่านอบูยูซุฟพวกเขาเหล่านี้ได้เห็นความเห็นว่าหนังของสัตว์ทุกชนิดต่อให้เป็นหนังของสุกร หรือหนังของสุนัขก็ตามจะกลายสภาพมาเป็นสิ่งที่สะอาดได้หากถูกฟอกมาแล้ว ส่วนมัซฮับอัชชาฟิอีได้เห็นว่าหนังของสัตว์ทั้งหมดถือว่าเป็นสิ่งที่สะอาดหากผ่านการฟอกยกเว้นหนังของสัตว์อย่างสุกรและสุนัขตลอดจนที่สืบพันธุ์สืบสายพันธุ์มาจากสุกรและสุนัข กรณีของมัซฮับชาฟิอีนี่เป็นสิ่งสกปรกแม้ว่าจะผ่านการฟอกก็ตามทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนังของสัตว์นะครับหนังของสัตว์มันมีอยู่2กรณีนะครับก็คือ สองทัศนะหนังของสัตว์ทุกชนิดถ้าถูกฟอกมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่สะอาดตามหลักการศาสนาไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือสุกรหรือหมูแต่ในทางมัซฮับชาฟิอีเนี่ยถือว่า ถึงแม้ว่าหนังของสุกรหรือหมูหรือสุนัขมันจะฟอกมาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นาจิสนะครับแล้วเราพูดถึงหนังฟอกทำไมเพราะมันเกี่ยวข้องกับอะไรมันเกี่ยวข้องกับเครื่องใช้บางอย่างมันจะเป็นกระเป๋าบางอย่างจะเป็นเข็มขัดที่ทำมาจากหนังสัตว์พวกนี้นะครับเราก็จำเป็นต้องรู้ว่าสิ่งที่เราเอามาใช้เนี่ยมันสะอาดหรือเปล่านะครับอันนี้คือเป็นความรู้พื้นฐานที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์